วันนี้นะครับเราต้องรวมพลังมวลชนของสถานประกอบการผู้ใช้แรงงานทุกที่
ในในปีนี้นะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมกิจกรรมนะครับในส่วนของวันแรงงานแห่งชาติในปีนี้นะครับ ในปีนี้เราก็มาในโทนสีเหลืองนะครับในส่วนของ ใกล้กับวันที่จะนะครับที่ ขึ้นครองราชย์นะครับ ในส่วนของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็วันนี้ปีนี้เรามาในโทนสีเหลืองนะครับ ก็ต้องขอบคุณในส่วนของสถานประกอบการหลายก็ได้มีการยื่นข้อเรียกร้องกับนายกรัฐมนตรีนะครับ สิบข้อด้วยกันนะครับสิบข้อด้วยกันอันนี้ใจความสาระสำคัญก็อาจจะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ ก็เป็นส่วนของสภาเขายื่นนะครับ แต่ในส่วนของเราในปีนี้นะครับในจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ ก็ได้มาแสดงนะครับ พลังนะครับในการ เดินเพื่อรณรงค์นะครับ วันนี้นะครับวันแรงงานแห่งชาตินะครับ เป็นวันของเรานะครับ เรามาในโทนสีเหลืองเลยนะครับ ปีนี้ ซึ่งเป็นปีดีนะครับ เป็นปีที่มีการจะเริ่มจะครองราชย์นะครับในปีนี้นะครับ ก็อยากให้ผู้ใช้สถานประกอบการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับโลตัสบิ๊กซีนะครับแล้วก็เซ็นทรัลนะครับกระทรวงแรงงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของประกันสังคมด้วยนะครับ แล้วก็บริษัทไทยโร่นะครับ ในปีนี้เราก็จัดแบบเรียบง่ายนะครับ ก็มีการเดินรณรงค์เหมือนทุกปีนะครับ ว่าเพื่อให้รู้ว่าในส่วนของผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับ วันนี้ว่าเรามาแสดงนะครับศักยภาพพลังแรงงานของเรานะครับ ประเทศของเรานะครับจะขับเคลื่อนไปได้ก็ด้วยแรงงานของพวกเราทุกคนนะครับ ก็อยากให้ตอนนี้ในส่วนของภาครัฐก็หันมองในส่วนของผู้ใช้แรงงานทุกท่านบ้างนะครับ ว่าในส่วนของค่าแรงก็ตามนะครับ หรือว่าค่าครองชีพตอนนี้ก็เพิ่มเพิ่มสูงขึ้นตามลำดับนะครับ ก็อยากจะให้หันมาดูว่าในส่วนของค่าแรงในปีนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐบาลใดก็ตามครับที่จะจัดตั้งขึ้นมานะครับ ก็อยากให้หันมาดูนะครับในส่วนของอ่าค่าแรงตรงนี้นะครับ ว่ามันเพียงพอกับค่าครองชีพในปัจจุบันหรือไม่นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันนะครับผลักดันนะครับในส่วนของแรงงานไทยนะครับ ฝีมือแรงงานไทยนะครับไม่น้อยหน้าใครในโลกนะครับ ก็ปีนี้ เรานะครับก็มี
ส่วนกฎหมายประกันสังคมก็กฎหมายประกันสังคมดูแลอยู่นะครับในการเก็บเงินดูแลในส่วนของกองทุนทุนทดแทน นะครับกองทุนประกันสังคมนะครับ และในการ ดูแลในส่วนของการเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วแต่นะครับ มีอยู่คำถามคำถามหนึ่งที่อยากจะถามประกันสังคมว่าทุกวันนี้ ท่านตรวจสถานประกอบการเก็บเงินครบหรือไม่ วันนี้อยากจะถามประกันสังคมถ้าเก็บครบไม่เป็นไร ขอให้ตรวจตาเพราะอะไรเพราะนายจ้าง มีการหมกเม็ด ส่งผู้ประกันตน ไม่เป็นไปตาม กฎหมายประกันสังคม นะครับกล่าวมาวันแรงงานเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมประกวด นะครับธิดาแรงงาน ตั้งแต่พิโลกการนะครับหรือลูกจ้าง ที่ไม่มีภารกิจจะไปไหนนะครับก็
ขนาดใหญ่นะครับในในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าภาคเหนือตอนล่างก็ว่าได้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของบทบาทของสหภาพก็อยากจะสนับสนุนนะครับให้ทุกบริษัทนะครับจัดตั้งนะครับแล้วก็มีสหภาพแรงงานทุกๆที่เลยครับเพื่อเป็นตัวแทนของทุกท่านนะครับ ดูแลนะครับ ความเป็นอยู่ของผู้ใช้แรงงานทุกคนนะครับ บริษัทไหนที่ไม่มีสหภาพแรงงานอันนี้ก็สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ตามนะครับเราก็มีกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานอยู่นะครับ ในปีนี้นะครับก็มีการแก้ไขกฎหมายอยู่ด้วยกันนะครับเจ็ดข้อนะครับ อาจจะจำได้ไม่หมดนะครับในส่วนของสำคัญสำคัญก็คือว่าในส่วนของลาคลอดนะครับลาคลอดตอนนี้ก็เพิ่มเป็น เก้าสิบแปดวันนะครับเก้าสิบแปดวันรวมถึง วันก่อนคลอดด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของลากิจนะครับลากิจ ลากิจในส่วนของกฎหมายนะครับตอนนี้ก็ได้แก้ไขนะครับลากิจจำเป็นนะครับ ได้สามวันโดยที่ต้องจ่ายค่าแรงนะครับค่าแรงด้วยอันนี้ก็อยากให้ผู้ใช้แรงงานนะครับได้รับทราบไว้นะครับในส่วนของกฎหมายเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในส่วนของเราเองนะครับ ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายจ้างนะครับก็สถานประกอบการใดนะครับที่ไม่มีสหภาพแรงงานก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถที่จะนะครับ ใช้นะครับกฎหมาย สหภาพแรงงานได้นะครับ